โอเคครับ สวัสดีครับผมชิงยินแจ็คทีวีนะครับวันนี้ก็ไปอยู่กับเบสหัวดอแล้วก็ คุณใส่หน้ากากพอดีนะครับคุณตตี โคตรมองหาเรื่องวะโอ้ไม่คุยกับผมด้วย โอ้โห ตัดกันไปที่เกมนะครับแล้วไม่จะทำเสียงหล่อทำไมวะเฮ้ย มาแล้วก็เชือดคอโชว์ไปหนึ่งที
ดอนเท่ากับ
อีกทีหนึ่งไป
หน้าใครอยู่ไหนเฮีย เฮียมองหน้ากูทำไมวะเฮีย
ใครวะไอ้ดำนั่นเหรอ ไอ้ดำนั่นเหรอฮะ
ไปไม่ใช่มึง
เฮ้ย
บอกไป
นี่เดี๋ยวพาขึ้นไปชั้นบน
ไอ้น้ำไปไหนเนี่ย
มาซื้อของ
ยังมีชั้นบนอีกเฮีย
นี่ แต่เราขึ้นได้เฉพาะอันนี้ ห้องสาธารณะ เข้ามาแล้ว กดที่ Loop Terrace อ่านถูกหรือเปล่าวะเออ โอเค ขึ้นมายังวะเบส อ๋อขึ้นมาแล้วนี่วะ
ขึ้นมาละ
นี่
เออข้างบนพักได้ปะ
เหี้ยดำแว่นเหลืองนี่มันใครวะเนี่ย
<laughs> ลงน้ำลงน้ำได้ ลงน้ำใหญ่นี่ตรงนี้ โอ้ยเปลี่ยนชุดเลย
อ้าวเฮียไปชี้เลย
เอ
ค่าเฮียอะไร
อ้าวเบสจะโดนไปไหน
โอ้ย
กระโดดไปไหนวะ
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
เออมึงเดี๋ยวมึงตกหลังคานะ
ไอ้แชร์ก็เดิน
ใจเย็น ฮะ
เฮ้ยเย็นดีไป
รับลมชมวิว กูเดินข้างขอบสระ
เฮียก็เสียวอ่ะอยู่ตรงเนี้ย
พร้อมกับถือ sniper ก็ยังรอ ไอ้กระโหลกแดง แล้วก็พร้อมเล็ง เล็งเสร็จแล้วเราก็ เล็งเสร็จแล้วเราก็ อะไรวะเบส
ยิงไง
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวดาวขึ้น
ไอ้สัตว์
Did you see that? Quite a
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นจะตาย
character.
แล้ว
You might think you just witnessed a star flaming out, but
<laughs> ตาย แล้ว
โทนี่
I saw an
ว่ายน้ำไปเฉย
นี่
ทำอะไรพอ
opportunity.
หนุ่ม
The Diamond isn't looking after their celebrity guest, and we can exploit it.
ทำให้เดี๋ยวรอย
He's got access, and he's just about crazy <laughs> enough.
คนนึงเข้ามา
I'm gonna approach him to see if he'd be willing to get us on the inside.
แหม
Watch this space. <laughs>
กระโดดมาเวสมึงกับกูมา
ดีแล้ว
จ่าเวลาสามคนเลยปะ จบแล้วเนี่ยไอ้เฮีย
เอาวะล่ะ
เคยดูหนังไอ้เรื่องนั้นที่มันจับมือตายพร้อมกัน ไอ้แจ๊ไอ้สัตว์เฮ้ยเฮีย
โกงยิบเผง
<laughs> เอาเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
โอ้เฮียทำท่ากูเห็นท่าทันแล้วอ่ะเฮีย
เออ
มาแล้วมาตามไปแล้วอุ้ย
เอ้ย
ผิดทาง ไป
ผิดทางเอ้ย ไปด้วย
โอ้ยเฮียก็เสียวว่ะไอ้สัตว์
กูมันไปอยู่บนดาดฟ้าได้ไง
หัวแตก
เบส เอ้ยเบสปะเนี่ย
<laughs> ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
ไป
เซิร์ฟรีฟิลซิตี้อาร์พี
เฮ้ย
เฮ้ย
นึกว่าหมัด
โคตรเหี้ย
นึกว่าหมัดว่ะเพื่อนโทษที
เหี้ยถือสองกระบอกไอ้สัส
นึกว่า นึกว่าเฮ้ยกับเซิร์ฟไอ้นาย
เออ
เธอ
ว่า หมายว่าทำไมมันอึ้งขนาดนั้นเลยวะ
เล่นกันเยอะ
กูยังงง
เหี้ย
เอ้ย
ยัง
ว่า
เฮ้ย
งงแทน
หมัด
นึกว่าหมัดด้วยนะเหี้ยโคตรเหี้ย ไอ้แจ็คทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ยิงโดนดิ
เป็นเหี้ยอะไรวะ
ยิงโดน
เอาไปไหนเนี่ย
หมัดหยางชุน หมัดหยางชุน
เฮ้ยไปไหน
หมัดหยางชุน
ไปไหน
หลบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลบ หลบ
ว้าวเลยนะอ๋อ
โดนตัวเอง ทืบซ้ำ
แตกแล้วกูนะไอ้เหี้ยแตกแล้วไอ้แจ็คอย่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ โดนถือปืนมึงโดนไอ้โหลกกระทืบตายเหรอ เฮ้ยเอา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 เฮ้ย เอา
โอ้ย
เอา
เหี้ยโคตรเหี้ย
เอาแตกเอาแตกเอาชนก็แตกดิครับ โอ้ยไม่ไหวว่ะโธ่ขับรถอย่างนี้
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ขับรถอย่างนี้ มาเร็ว เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแตกไปดิแตกไปดิดีด้วยดีด้วยครับ
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โดนลักพาตัวอยู่
กระโดดมาทำไมวะเนี่ย สู้แล้วสู้จนตัวตาย
ไอ้เหี้ยโดนลักพาตัว
จากใครวะ
คนขับรถกระบะเนี่ยไอ้เหี้ยลักพาตัวกูอยู่
ใช่เหรอ
เออมาดูดิ
จริงปะเนี่ย
แจ็คดูดิกูโดนลักพาตัวอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหนวะ เนี่ยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูชิงลงก่อนเลยกูรู้แค่นี้
เฮ้ย
โอ้ยกูโดนแล้วครับ
รถอย่างสวย
สวยดาวครับ
เฮ้ยเล่นระเบิด เฮ้ย
เฮ้ย
นัดมันเล่นระเบิดอยู่หว่า
ไอ้เหี้ย อะไรวะวางระเบิดไว้เหรอ เหี้ยกูเสียตายแย่ไอ้สัส
ตัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ช่วย โอ้ย ไอ้เหี้ยบอดขับรถชนอย่างแรงอ่ะ
เอา เอาตายเองเฉย
ไป
ไอ้เหี้ยบอดขับรถชนกูโคตรแรงอ่ะ
<laughs> กูปาระเบิดข้างตัวเองเฉย <laughs> อย่างเซ็ง เออ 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 จะแตกอะจะแตกอะ แอบแอบแอบ แอบแอบครับ เอ้ยเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
ไอ้นั่นอย่าเพิ่งดิไอ้เหี้ย มันจะอ้า
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย แตกเองแตกเอง มันอยู่ไหนวะ นินจานินจา
ไอ้เหี้ยกูไม่เลิก
นินจา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
งงง
แฝงตัวก่อน โอ้โหระเบิดควัน
อุ้ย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 
ไม่มีควันเลยว่ะระเบิดควันเลยวะเนี่ย เอากับตำรวจอีกแล้ววะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตำรวจมาฝั่งนู้น
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ฝั่งนี้ เอาตกเลย
เอารถบล็อก
โอ้สายยุงบน
ได้ละ เอ้ยเราอยู่ใกล้ร้านปืนเลยนี่หว่า
เอาเฮ้ยเพื่อนเรานี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ยใครยิงกูเนี่ย
ไม่ใช่กู ตำรวจ
อุ้ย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 
สกัดให้แล้วยิงสกัดให้แล้วเฮ้ย โอ้โหยังโหด เอ้ย
โอ้ได้ได้
โอ้นี่มันเอาจริง
เฮ้ยยิงพลาดอาจารย์
เอ้
เพื่อนตายหมดเลยยิงพลาด
ยแค้นกันมาตั้งแต่ชาติ
มันไม่
ไม่ใช่พลาดอ่ะ
ปางไหนเอาวางระเบิดแล้ววะเนี่ย
เนียน
เบสมันอยู่ไหนอะเบส
รถไม่ได้
อยู่ในป่า ไม่ต้องถามหากูเลยนะ
นี่เดี๋ยวให้ดูหน่อย กูจะไฟตำรวจแล้วอะ เห็นไอ้นี่มันยืนเท่อะ
น่ะ ล็อกเพียบเลยนี่หว่า
ผมไม่ชอบหน้าเลยอะ ต้องเอาแล้วคุณตำรวจเอาแล้วเสยคางไปทีนึงแล้ววิ่งหนี ไปแล้ว <laughs> เสยคางต่อหน้าตำรวจ ผมไปเสยคางตำรวจทีนึงแล้วผมต้องหนีละ
ปืนในเลี่ยนนี่ขายได้ไหมวะ
ไม่ได้แล้วมั้ง ปืนติดตัว
เหี้ยโคตรโคตรเหี้ยเลยนี่นะ
ต้องต่อสายตรงอยู่
อืมนี
ชนตำรวจไปหนึ่งที
่ เฮลยูเฮลยูเฮลยูเป็นไง เฮลยูเฮลยู
น่าจะมีโหมดขี่ช้างชนช้างนะ
ไอเฮลยู นี่ไง นะ เป็นการกล้วยไหมไอ้เหี้ยเดฟคอมไงสัตว์
GTA ขี่ช้างชนกัน
เออ เล่นวะ
เหี้ย อุ้ยรถนี้คันนี้แพงคันนี้แพง
ใช่เหรอขโมยดิ
เออคันนี้แพง
กันให้แล้วกันให้ละ
อ่าแจ๋วแจ๋ว โรลส์รอยคันเนี้ยวิตามินใช้อยู่
ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย
เอาไอ้เหี้ยเหี้ยเอารถคืนด้วยเอ้
ไปด้วยไปด้วยเบส
ยเอารถคืน
ตำรวจมาแล้วยิงเลยโอ้โหจะแตกแล้ว
ไปไหนอะ
ไปเลย
ไปไหนอะ
จะแตกแล้วโนนัทเดียวแตกอย่าถอย
เสียง
อย่าถอย
เสียงแม่งอยู่อย่างใกล้เลย
แจ็คลงดิแจ็ค แจ็ค
อย่าถอยอย่าถอย
โอ้ ย
นี่ไงลงให้ตามคำขอ
โอ้
ใครถือระเบิดเอื้อ
ไอ้ไหนเขาไม่ปาระเบิดนาที
เดี๋ยวจะเล่นสองจะเล่นสองไปหนีวิ่งหนี วิ่งหนี
มันเพิ่มเลือดเต็มยังไงวะเอ้าไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย
โอ้โห นาฬิกากูเห็นแล้วไม่เอาอะไร
ไหลแล้วอะไรเอ้าไอ้เหี้ย
แตกโดนหมัดหยางชุน ชี้อะไรชี้อะไรมึงชี้อะไร
โอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาคนชี้กันเลย เฮ้ยรถไหม้อีกแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมเจอรถไหม้อีกแล้ว
เหี้ย
เดี๋ยวเอาไอ้นี่เอาประแจไปบวกกับตำรวจละ
ใช่ปะไอ้เหี้ย เนี่ยคันเนี้ยไม่อ่ะคันเดิมเลย
เฮ้ยมันเยอะว่ะ มันเยอะว่ะเบสช่วยหน่อยดิ กูมีประแจอันเดียวอ่ะ
เฮ้ยมันขับรถชนด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิ
ใช่เหรอ
มันขับรถชนกูด้วยดูดิดูดิ
เออ ไอ้คันไฟไหม้เหรอ
เหี้ยรถผีสิงวันฮาโลวีนได้เลยใช่ปะ
เออ
ฮาโลวีนได้เลยใช่ไหม
เฮ้ยรถไฟไหม้มาแล้วว่ะ เออรถผีสิงว่ะเบสไม่มีคนขับ ขับตามครับ
เออ
ดูครับว่าผีสิงมันจะไปไหน
ไฟไหม้ด้วยไอ้เหี้ยไม่ระเบิด
ติดถังขยะ อ๋อขับวนอยู่นี่นี่หว่ารถผีสิงอ่ะ
มันขับตามเล้าไอ้เหี้ย
เอ้ยชนไปทั่วเลยมันชนไปมั่วเลยว่ามันชนมั่วนะ มีคนขับปะวะเนี่ยผมดูก่อน เฮ้ยไม่มีคนขับด้วย เฮ้ย ของจริง
ผมเปล่าครับคุณตำรวจ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมัวแต่ดู
เรียบร้อ ย <laughs> แล้วโดน sniper หลอย
อ้าวระเบิดอะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอื้อจะเติมแม็ก
ตำรวจมาไล่อยู่ใครอยู่ ตำรวจมาไล่ใครอยู่วะ
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้มึงอะ
ไล่กูเนี่ยกูติดดาว ยิงนัดเมื่อกี้ติดดาวเลย พี่ครับพี่ทำอะไรกันเหรอครับ ทำไมวิ่งว่อนกันเลยครับ ฮะ
เหี้ยร้องเป็นไก่เลยใช่ไหม
ตำรวจมันวิ่งอยู่ตรงกลัวมึงมาดูดิ เต็มเลยอะ
คนยิงแฟร์ร้องเป็นไก่เลยสัตว์
มันหาอะไรก็ไม่รู้แถวนี้ เจ๊สวัสดีเจ๊
แต่ว่าตกตึกแค่นี้ตายเลยเหรอวะ
สวัสดีพี่แว่น มองหน้าเหรอฮะ มองหน้าเหรอ ฮะฮะฮะ เอาเหรอ การชักปืนด้วย มองตามไปครับ เร็วตามมาเร็วพวกทางนี้ทางนี้ ทางนี้เพื่อนทางนี้
โอ้ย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 
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
เออ
ตำรวจตำรวจตำรวจไป
ไปนั่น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  ยิงยิงยิงมัน ร้อยครับ เจอพลพรรค สอนอนางเลิง
โอ้
ตาย
จัดการ การเลยพวก
ไอ้เหี้ยดูหนังเขาเยอะไปไอ้เหี้ย
กูร้อนทางโต๊ะหรือกรุงเทพเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่ในนี้ครับอยู่ในนี้ครับ ผมผู้กำกับสอนอนางเลิง
มึงไม่ต้องนำมันเข้ามาเลยครับ
อันนี้ผมผู้กำกับสอนอนางเลิงครับ
โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ย
ตายทั้งผู้กำกับ
คุณยิงผู้กำกับได้ไงอ่ะเออผู้กำกับ
ตายทั้งผู้กำกับ ตายได้
ภาพยนตร์นะครับกำกับภาพยนตร์ จัดการตำรวจครับคุณโบนัสอยู่ข้างในนั้น
นี่แก๊งถังซิ่งไอ้เหี้ยมาดิ
มา
นี่
เฮ้ยใครวะรัวจังวะ
ตีตัวตี
สามดาวนะเหี้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครูขวานซึ่งของจริง ขวานซิ่ง
เดี๋ยวมันจะเข้ามาไงไอ้แจ็ค
ขวานซิ่งพอได้
รถเข้ามาปีรถเข้ามา
รถจอดขวางอยู่เลยครับ
เอาเข้าไปได้ดีกว่าสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
โอ้ย
แตก แตกครับ ไปแล้วผมไปแล้ว
เฮ้ยโดดลง
ไอ้เหี้ยเขาเล่นจริงๆนะทีมเผลอเนี่ยนะ
เผลอไม่เผลอไม่รู้แต่ผมยิงตายอะครับ มาดีนัดมาดีนัด มาให้หมดเลย
โอ้โหตำรวจไล่ขนาดนี้
ให้20เบสกูยังเอาอยู่อะ ตอนเนี้ย
อ้าว ไอ้เชี่ยปากถึงเชี่ยแล้วนะ
ปากหรือส้นตีนเนี่ย
โอ้โหรถตำรวจพ่อเถอะ
เดี๋ยวกูไปรับกะหรี่ไปฆ่ามันด้วยแจ็คไอ้เชี่ยมันคอยดูนะ
ไหน
อี
เฮ้ยเบสชนตำรวจ รีบมา20เบส20เบส ไม่เชื่อแหละ โอ้ยโดนติดดาวอีกไอ้เบสติดดาวเลย
แป๊บ
น้องแจ็ค
ไอ้ไปไหนครับ ไปไหนครับ
ไอ้เหี้ย
ไปไหนครับ
รู้จักน้องแจ็คไหมไอ้เหี้ยรู้จักแต่พี่แจ็คไอ้สัตว์
ไปไหนครับ
มา
ไปไหน เฮ้ยรถบินรถบิน่
นี คนเดียวไอ้สัตว์เนี่ยล่ะ โอ้ยเหี้ยถามจริง
แตก คุณโดนบนัน ฆ่าตาย มากูอยู่ตรงนี้
ถึงตำรวจจะไล่ล่ากูก็ไม่สนโอ้ย
เฮ้ย
กูให้20เบสเลยมาดิ
ไหนวะน่ะ
เอารถมาชนกูเลย ให้20เบส
ไอ้ลูกกระเช้านี่คืออะไรวะ
อ๋อไหนวะ
ของขวัญคริสต์มาส
ให้ผลไม้อะ
ใช่เหรอ จริง กูเชื่อใครดีเนี่ยไอ้สัตว์
เอาเอ้ยเอ้ย โอ้เล็งอยู่
นี่ไง นี่ไง
20 เมตรมาไม่ได้แล้ว
เหี้ยเจอนัดเดียวพอ
เจอนัดเดียว เอ้ย
โอ้ยเหี้ยกูตายเหี้ย
เอ้ย แตกไหมแตกไหม แตกไหม แตกไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยเอาเหี้ยอะไรไปเหลือ
แตก เอ๊ะหยิบไปโดนเลยวะ
โอ้ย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 
ตำรวจก็เอาจังเลยเนี่ย ตำรวจก็ยิงกูจังเลยเนี่ย เฮ้ยโดนทั้งตำรวจโดนทั้งนี่ยิง เออ เฮ้ย เฮ้ย เน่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  อันเน่อันเน่
มึงไม่เล็งอ่ะไอ้เหี้ยเข้าใจป่ะ
อย่างเล็งอ่ะอย่างเล็งอ่ะผมเห็นอยู่นะ อันเน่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  อันนี้
โอ้ โห
ว้าตายไปแล้วครับผม
ไอ้เหี้ย เขาเปรียบนะ
ยังไงวะเนี่ย
หลังคา อ๋อเดี๋ยวลูก
โอ้
เสียงใครร้องวะเนี่ย เฮ้ยใครวะเนี่ย มาขวานนะกูดีกว่ามาเบนมา ขวานนะกูดีกว่ามา ถือขวานมาขวานแกงขวานซิ่ง โอ้ปืนนี้ทำอะไรไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ
แม่ง
้ หาย
อยู่ไกลวะเหี้ย
เกิดไกลแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มเกิดไกลแล้ว กลัวกูไปยิงมึงอะดิแม่งให้เกิดไกลดิ
โอ้โห ปากเลยเหี้ยเลย
มา
คนไม่ค่อยมีเนาะ
นี่คือ ฉาก ฆาตกรรมหมู่ เอ้ยไม่ทัน ไอ้ปลดรถครับคุณตำรวจผมช่วยเองเอ้าเฮ้ยติดดาวไปด้วย ไปด้วยเอ้ย เอาไปด้วย เอาไปด้วยครับผมไปด้วยครับ โอ้ย
มาขึ้นมาเลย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 
กูจะได้ขึ้นไปเดียววันเนี้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้
ขึ้นมาเลยแจ็ค
มันก็อยู่จากที่
คุยกันไม่เสร็จอีก
กูจะได้ขึ้นไปเดียววันเนี้ย
แล้วทำอะไรอยู่วะเหี้ย
มึงก็ทำอะไร
แล้วทำอะไรอยู่เนี่ย
มึงก็ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
โอ้ยแจ็คข้ามกูทำไมเนี่ย
เอ
ใครไอ้นั่น
้ย
เฮ้ย
ว้าว
หลุด
ว้าวว้าว
หลุดจากภารกิจ
ฆ่าได้หมดเลยเว้ย มันแต่ต่อสายตรงนั่นจะโดนตำรวจยิงตายแล้ว โอ้เพลงแม่งแบบอย่างล็อก เปลี่ยนเพลงเฮ้ยตำรวจอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตำรวจหลบไปหน่อยโดนเล็งยิงอยู่ มีคนยิงผมอยู่ใต้ต้นไม้
เอ้ยมัน ไปไหนอยู่นะ
ไม่ไปแล้วยิงไม่โดนหรอกครับ
อ๋อตำรวจไอ้
<laughs> ไม่
โอ้โหแม่งจอดยิงกูอีกไอ้สัส
มาเฟียมาเฟีย เขาทำกันอย่างนี้ เอ้ยเอ้ย ฆ่าคนกลางดงตำรวจด้วย
ถามจริงลูกพี่
เอ้ย เอ้ย
เรียบร้อยไอ้นัทโดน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 
เอ้ ย เอ้ย
ไอ้นัทโดนไอ้นัทโดน ไอ้นัทโดน
เอ้ย
เอาไอ้แจ็คอะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ เออโดนรถทับตาย
ไอ้แจ็คโดนกูอะไอ้แจ็คอะ
โอ้โหคอ
โอ้โห
เข้าไปใน ลำตัวเลย ผมจะทะลุรถคันนี้ไปเลย
นี่มันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยฆ่าผมไม่ได้แล้ว มา
โอ้แต่ทีเดียวตายเลยว่ะไม่หนุกเลย
เบมอยู่ไหนวะ
10 20ทียังว่าไปอ่ะ
ฉันนั่งเล็งไก่อยู่บนภูเขา
ทำเหี้ย อะไรอยู่
ใครชนรถพยาบาล เอ้าเฮ้ยรถผีสิงแล้วไอ้เบส
เฟสที่หนึ่งเฉยเลย แล้วกูว่า
เอาไอ้เหี้ยแจ็คยิงกูอีกแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
รถขับเอง
ไอ้สัส
เข้าอีเวนต์นี้แต่กูไม่ได้เล่นอีเวนต์คือที่อะไรวะไอ้สัส
<laughs> ตัวใสตัวใส
แม่ง
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงอยู่ได้
เฮ้ยโหยิงเบสทีได้มา 2,000 เลยอะ โอ้โหเขารวย
ไอ้เหี้ยเอากูไป400ไอ้สัส
เป็นมึงไม่ยิงกูยิงใหม่ดิ4,500แล้วโอ้หมดเวลาว่ะ โถ่เอ้ยเฮ้ยได้มา 5,050 เอ็มได้มาละ 7,000 อ่ะ 8,000 นี่ว่ะ
ไม่รู้ว่ะ
เอ้ย
แต่กูกำลังฆ่าไก่อยู่แล้วเนี่ยกูกำลังไก่อยู่
เอ้ย ไก่ต้มไทยบ้านด้วย
มองไงครับน้องเนี่ยเจ็บตัวเหรอครับ
เอ้ย เอ้ย
เหี้ยเกินไปบางทีอ่ะไอ้สัส
เฮ้ย บุมบัมบุมบัม
ยังไม่ทำอะไรเลยเหี้ย
ไม่เลย ไก่ย่างเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยตัวกูไม่เฉยเฮ้ยตัวกูไม่เฉยไอ้เบสกูคนไฟลุกเว้ย คนไฟลุก
ไม่สนแล้วไอ้เหี้ย
ข้าคือโกไรเดอร์
เอาไอ้เหี้ย
เนาะ
ร้านปืนปิดตัวไปแล้วอ่ะ
ข้าคือโค้ดไรเดอร์นัดทำอะไรกูอ้า
อ๋ออยู่นี่
อะไรจะแปลเป็นโค้ดไรเดอร์